ซอยได้เลือนกินเกลือควงน้ำกูยังแม่น มึงไปนะเปียกนะต่อเจ้าไปไปเที่ยวเดิมมอไปกิน เค เอฟ ซี ว่ะ เกิดผมหน้าเหมือนมากขี้เรือนี่กิน เค เอฟ ซี เนี่ย แกมจะรู้จักเล่น จุดเก้าสิบดูแต้มเฟรนไฟรกัน <laughs> ไอ้ร้อยเฟรนไฟรว่ามันโตดเลยไอ้โบ มากรุงเทพปรับตัวตันเด็กมั้งไม่รู้จักเฟรนไฟร เนี่ยเนี่ยกูใบอกใบใจถือว่า ไม่ปลื้มคำนองบอสจักเดียวละลอยมาต้องจะช่วยให้คำตอบพี่ทองช่วยได้ครับช่วยได้ครับ เพราะผมถือว่าการมาอยู่ที่นี่แหละผมใบอกใบใจแล้วน้องครับปัญหาตั้งนี้และตั้งนั้นโตเจ้าต้องดีกว่าวันนี้โตสู้ดิ้นรนกันไป เกิดเป็นคนจะต้องทำความดีเอาไว้โตกับ นี่ผมภาคภูมิใจน้องตาแหล่ไรเมนแต่ว่างานนักงานบ่ลงเอาไป แต่หลังคนหลายแก้วมือตีนสมบูรณ์แต่ไม่คิดทำร้อย มือตีนสมบูรณ์เลยเห็นไหมพวกแก๊งหลักรถปล้ำแต่ปล้นอีจีละคนติดยาเสพติดเหลา นี่ยาบ้าจังบ้านเมืองเราทุกวัน ไอ้พวกพม่าผลิตส่งมาใกล้เมืองไทยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดร้อยล้านเม็ด ไอ้พวกว่าแดงไอ้พวกนี้ เพราะฉะนั้นลูกหลานแกมาเล่นนั่งนะ อย่าทำให้พ่อแม่น้ำตาตกลูก ต้องคิดเสียกันว่าพ่อแม่สร้างมาดีพอว่าใจอยากกินยาบ้าก็ไปทำลาย ละคนพอติดยาบ้าตึงเจียดคอเด็กมั่งเตียวมัดกุนแก่แทงคอมั่งว่าเขายิงก็ ละคนเรามีดมาอีเจียดคอตัวเองเลยขึ้นอยู่เท่ากว่า ท่านไปข้างเจ้าหน้าที่ตำรวจนุกมาปลอบใจลงแต่ครับผมเข้าใจคุณ ปลอบใจทำพี่ละเอียดแม่มส่งท่อกันยิงให้พลัดไปเลย ไอ้พวกแกเป็นผิดไปต่อสังคมเลยไม่ต้องไหว เพราะทุกวันคนดีพอได้สร้างความดีมั้งนี่ทรัพย์สินไม่ปลอดภัยทุกวัน เออลำบากจริงแง ที่บ้านพี่ทองทำอะไรอ่ะอ๋อบ้านผมเมียผมอยู่บ้านเลยครับตอนนี้เมียขายของ โอ้เมียขายของชำเลยครับไม่ครับ ขายชาติโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นผมเสื่อมขายหมดไปเรื่อยเลย ไอ้ปอเปปอกแดงเลยบอกขายชาติ พี่แก้วอะครับผมนี่แก้มานี่ครับแกบ้านไม่แกได้ลบเรือนนานเดียว พี่แก้วครับ มึงอะเปียกแกบ้านปัดปลื้อเลยกูอยู่บายดีแกเรือนนะมึงเออ ไม่ลำบากเหมือนเพื่อนแต่ว่ากลางตังก็ไล่ตัง รอยเล่นเซ็กเตอร์ว่า มีตังซื้อแทรกเตอร์นะอุ่นปันนี้ เซ็กเตอร์ก็พามาทุนด้นก็กว้ากว่าเรือนกูแจ้ไปใหญ่ทุกท่อตก กูแต่ว่าขึ้นหนังกับกูติดเกลืองกลึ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 ง โบกลางบานโยแกตายว่ากูอุ่นนะกับแทรกเตอร์ ข้าวเกียร์รถไปเตือยเล่ๆยังซ้ำว่าตัวลงกู แทรกเตอร์อืม ทำไมเครื่องดับเครื่องไม่ดับกูโดดลงจากรถแทรกเตอร์ปลัดกูเครื่องดับ ดีแกกูกว้างไกลถ้ากูไม่กว้างโรงเรียนอย่างกล่าวอยู่ร่องลังเลย ถ้าจนโรงเรียนป่านนี้กูที่ร่างแล้วนะจนโรงเรียน แล้วขับไม่เป็นอย่าไปเล่นข้องก็ใจ ไม่อัดเล่นมั่งแต่ปลือโลเตดับเครื่องมันอยู่ปลือ อยู่ตรงไหนอยู่ในกู้เลยโบ ไม่ต้องแรงนะปะ เออบายใจนี่คืนนี้คนคอนกะมัก พ่อแม่พี่น้องเจ้าปากนั่งนู่มาวัวตรอยนู่เมืองลุง นี่โดยเฉพาะอย่างหญิงฐานประธาน เออประธานมูลนิธิพวกเราชมรมเจ้าใต้ก็ฐานประวิตร นามตระกูลพรหมทองเลยอยู่เหมือนกูพุทธัต ฐานประวิตรเออนี่กูชวนเป็นเกลืออยู่นี่ แต่ว่าเกลือก็เกลือนะราดรุ่งรถไม่ได้นะ ว้า เรือโมบาดเรียกว่าคำเลย เลยอยู่เหมือนเลยมันเล่กับกูเฮ้ยแล้วคนพัทลุงเลยอยู่เข้มเลยอยู่ล่อเป อยู่ล่อเปเออ แล้วกูถือว่าคนนี้บายใจนี่ซีรีรับมานี่คนคอนกูคนคอด เพราะฉะนั้นคนเราไม่กว่าบอกมาพบคนใต้เราคือพี่คือน้องคนเมืองบี้คนคอนคนสังคนสุราษฎร์เรารักกันไป รักไปเออเพราะฉะนั้นวันนี้กูถือว่านี่ออกจากนี่ออกจากกรุงเทพต้องไปกระบี่ แล้วก็ต้องเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเดินไปเที่ยวเมืองนี้บีมั้ง เพราะเมืองบีมีสถานที่เที่ยวมากเปียบีชิงไทยแลนด์เออ เรามาว่ากลอนไก่แก้วกูมึงไอ้เปียก ว่ากลอนแนะนำตีตรงเที่ยวเมืองบีกัน ว่าแกไหนช่วยช่วยแต่ไหนน่าไปเที่ยวเออเดี๋ยวเราจุ่มเมืองบีเราว่ากลอนกันได้ กูกลอนไม่จับแต่ว่าถ้าบ้านปับโปไปรถ ข้ากูกับมึงกลอนเลยไก่เปียกบ้านปับกันนะนะ เอามึงขึ้นมาก่อน อย่ายาบนะแต่ว่านะ เมืองกระบี่ธรรมชาติแหล่ช่วยจังแล้วเว้นควรังยิ่งใจใบนักหนา อานพรัตเอาพระนางจะงามตาเราได้มาทุกใจลืมไม่ลง แปลกหน้าชมช่วยจานทุซ่าน้อยเปียก อะไรก็อืมเงี้ยมากกว้างไม่อยู่ แปลกหน้าชมช่วยจานทุซ่าน้อย รังเกาปะ จะได้โอ้ยอะเรื่องไอ้คนแก่ด่ากูแล้วเลย แปลกหน้าชมช่วยจานทุซ่าน้อยรังเกา ทุกใจป่าเลยลง รังผู้ชายนอนใบใจใกล้จากตรงปะ เจ้าญี่ปุ่นนอนอาบแดด เจ้าญี่ปุ่นนอนอาบแดด รับลม ร่างจม ร่างจมเลทินดีงามไม่เบาแต่โบเราทุกตาป่าทุกลม ยืนเล่ร่างใบใจใกล้รับลม ว่างข้าเปียของเขา กูยืนจมเจ้าต่างชาติอาจไม่เบา นอนแก่ป้าหมดชาติอาจทรายนี่โคลชายนอนคอตกโจนกเขา เห็นบางครูใบคลันนอนดันเดา ดูดนกเข้าแล้วก็พลัดอัดตัวดำปะ <laughs> ร่างกระเตยมีกันรู้ตรงเออ อืม เออผมชอบมากเลยพี่แก้วพี่ทองนี่อารมณ์ดีนะพวกมีความสุขกันวันนี้เราไม่ต้องรีบพักผ่อนแล้วก็จะต้องมีเสียงเพลงเสียงเพลงกันบ้างอ๋อน้องชอบเสียงเพลงใช่ น้องชอบซัดซิงว่าลูกทุ่งบอกผมชอบลูกทุ่ง ถ้าชอบลูกทุ่งแล้วกูข้อรองก่อนเพื่อนคืนนี้ ที่วันนี้งานเดือนสิบไอ้แก้วพ่อแม่พี่น้องชาวใต้มารวมเดี๋ยวกูจะต้องโชว์เสียงเพลง แล้วกูชอบการร้องเพลงชอบเออ นี่ถ้ามาคิดว่าเป็นนายนั่งตะลุงก็เป็นนักร้องแล้วนักร้องร้อยว่า เห็นไหมนักร้องดังบาโรเอกชัยศรีวิชัย พอออกหน้าเวทีเจ้าเจ้าจูบเปียบเปียบเปียบ เจ้าเจ้าจูบเออแต่กูหนังออกหรือซี่กูหนังเล่นนั่งนี่เศร้าเศร้ามาเอิงเล่มั้งไหม ไม่มีไม่มี ถ้ายังมั่งก็มาญาติโลก
แว่แว่ป่านเลยอ่ะจะแว่
นานผู้เรา แต่นี่แรงบ้านเรานะครับไม่ได้มาแรงคนไทยแค่ดินแดงนะ จริงเออไอ้พ่อเมาเร็วปล้ำเตะขึ้นโรง ขึ้นแต่คืนจริงแล้วกูเล่นอยู่แก่เจ้าว่างเมาขึ้นมานอนอยู่บนโรงพอโลโควายาบิตตีพ่อมีตีบง
แบบนี้แม่กินกับลูกคูไม่ได้ลองหรอก
เหนื่อยเหนื่อยเป็นนั่งลุงเนี่ยต้องทำใจไอ้แก้ว เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องมีเสียงปลงเสียงเพลงเลยก็เพลงเก่าๆมาร้อง เออต้องเอาเพลงใจเล็กเพราะเพลงทุกวันไม่เคยมีความหมาย <laughs> ยกตัวอย่างไอ้บนชิดคำซอย ซอยไม่รู้ดังมาปรือไหลยายใครมาเกาะ งาปากยายใครมาจูบ ซอย <laughs> สร้างแต่ปลาบนเป้ตรงนี้ไม่ใจจ้าง แล้วไอ้ไรแล้วแควนของใครมอเตอร์ไซค์ทับหล่นหน้าบนสวยสะดุดตาพลัดรถเครื่องเลยไม่รู้ช่วยปรือ เออสุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยสุดคลองเลยยังพายเปลดอยู่เลย ไม่รวยเลย เนี่ยเมียกูเก็มันควังไม่ได้เพลงลูกตุง อ๋อเมียมึงเมียกูร้องเป็นแต่เพลงซะสิงแหละ แล้วเพลงเงินไม่ร้องร้องแต่เพลงไอ้เกมเมียกู กลางวันไม่ร้องให้พอกูตำตานอนรับแล้วตัดไอ้ขาดจับจับจับตัดไอ้ขาดจับจับจับ หัวเราะกันพี่น้องให้มีความทุกข์หมอบอกว่าหัวเราะวันละสิบครั้งจะไม่เป็นโรคมะเร็ง นี่แหละพวกเราศิลปินก้องตื่นขึ้นมาเร็วๆโอ้กันให้เตือน เราบายใจวันนี้เออ นุกลองวิดีโอนุ่งเล่นนุ่งข้างลุงจับยอดนั่นเล่น มันมาตั้งกูเปลี่ยนนะ ไม่ใจซองมึงเต่าใดกรองงั้นนะ ซอย ซองเมียมึงมากว่า เพราะฉะนั้นกูทักเพลงคืนนี้ ต้องเอาเพลงเก่าๆเพลงก้อยอ้อจดหมายเป็นมันเว้ยควันใจเป็นรอยเอ็ด แล้วกูชอบดนตรีไทยเอาแต่มือปีเตรียมตัวมือปี เบสกีตาร์เอาแกนไม่ต้องนองอย่าทำเต้า เอาแต่มือปีกูคนเขาเอาเพลงเขาเขาแล้วก็เอาดนตรีไทย เอาจดหมายเป็นมันมือปีขึ้นดนตรีหน่อยเอา มือปี อ่ะ ลืมลืมพี่ ไม่เข้าเว้ย ลืมลืม ไม่เข้าว่ะ โอ้ย แย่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  ไอ้ร้อยกาโลนั่น เอออันว่าแม่เต้ากูตายว่าก็เผาปนนั่นล่ะ ไม่กันว่าพลือเผากาโลให้ตองเดียว เห็นโยเลือเอ็ดว่ามือปีเขาเก่ง โอ้ยเอินไม่รู้เลยอย่าว่าพอเป็นแต่เพลงนะมือปีขวด สวยภาษาพูดอย่างพอเป็นเลย ตากล้องส่องมือปีหน่อยเนี่ย นี่เป่าเสียงพูดได้นะเนี่ย ไงแต่ว่ามึงพูดขอบคุณเจ้าที่นี้คนใต้แกมาอยู่กรุงเทพไอ้แกเป่าตาม ยายเสียลาวัน ขอบคุณพี่น้อง ที่มาคืนนี้ ขอบคุณชาวใต้ มาวัดหลวงพ่อเดน ผมรักทุกคน นี้งานเดือนสิบ คณะกรรมการ ติดต่อเรามา ผมขอบคุณมาก ผมหนังเอียดนุ้ย แสดงคืนนี้ สนุกแน่แน่ กูควังว่าเย็ดแม่ ไอ้ไรวะ ไม่รู้มึงพูดสนุกแน่แน่แต่แกเป่าเย็ดแม่ มึงอะเปียกกูกับควังว่าเย็ดแม่ เปล่าเปล่าไม่ต้องพึ่งลงสดๆเลย ลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้อง
โอ้
อย่าไปว่ามีนกโตกัน จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา
โต
อีตายเหรอนก ทำไมไม่ตอบไม่ชอบขอจงตอบมา
โต
พระไม่ได้รับ อย่าโจ้ตาปลาอีรับรับกูมาเลย เก่งหน่วยเปียกต่ำนกโตได้สักเดียวกูลองตื่นเถิดสามไว้ดวงใจของพี่เปียกช่วยทำเสียงไก่ที่น้องได้เออเดี๋ยวมึงทำเสียงไก่นะทองร้องตื่นเถิดสามไว้แล้วไอ้น้องเปียกทำเสียงไก่ได้ไหมโอเคไป ตื่นเถิดสามไว้ดวงใจของพี่เอาเสียงไก่ ไก่ร้อยไก่โตด เหลวบาด ก้อยกั้นก้อยไม่ไก่ทำก้อยโตดไม่รู้กูเห็นปนลงในตาตึง เราเราไม่ได้พึ่งไอ้พี่นี้ เอาตองมึงลองเดี๋ยวกูทำเสียงไก่มันกว้าง ตื่นเถิดสามไว้ดวงใจของพี่ ว่า รุ่งสางสว่างแล้วสิตื่นเถิดคนดีอย่าได้อาวรณ์ ว่า พี่แบกขันไทย ไอ้ยา โอ้พี่แก้วเก่งเดี๋ยวทำเสียงไก่ได้ ในไก่เจไก่เจ ไอ้ยา ไก่ธรรมดา ไก่จุน ไอ้ยาเก่งเว้ย เสียงมามาเบ้อ ไอ้ยา มาเมียเบ้อ มาพันมาพันเบ้อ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  มาเบิ้ลปันปลื้อเพลงว่ามาพันลาว มึงไม่ได้จักมาอย่างนั้น มาโพเบ้อ มาเมียเบ้อ มามีความทุกข์ ว่า มามีอารมณ์ต่างเพศ เสียงวัวมา เสียงก้อย เสียงมาเบ้อ เสียงกุ้งกุ้งร้องเป็นไงเบลอ กูไม่อ้อนได้ยินกุ้งร้อง กูได้ทำได้เสียงกุ้ง อ๋อมึงทำเสียงกุ้งได้ทำได้ในร้องไงกุ้งพี่เปียกเบาๆน้องกุ้งเจ็บพอแล้วพี่พร้อมไปไปไป ค่อยมาแล้วไปค่อยมาแล้วมึงกูจัดพลัดเงียดแม่ม เอาสักเพลงเออเอาเพลงเก่าๆเอาเพลงไม่ว่าเพลงลูกทุ่งกูชอบเออคืนนี้หมอเพลงไม่สำหรับทุกท่านเอ่อขอบพระคุณทุกท่านนะครับคนใต้ที่มาอยู่กรุงเทพ ขอบพระคุณชาวกรุงเทพ นะมานั่งหน้าโรงแทะ ไปกินแกงพุงปลาบ้างแซ่ อร่อยอร่อยกินแล้วขี้รั่ว อาหารชาวใต้ดีชอบ ขอบพระคุณพี่น้องชาวใต้พวกเราชาวใต้ตบมือดังๆสักครั้งกราบแทบเท้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอท่านรับเอาส่วนบุญเดือนสิบแล้วนะ เอาสักเพลงเก่าๆเพลงใหม่อ่ะ กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง อ่ะ คนรักจากลา ตนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเธอมาก่อ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดังแต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่รอวันลม รักของเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆตุกแฟนตีจาก มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดมอนในพี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จ้องขาดคนดูใจ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณคณะกรรมการประเพณีของพวกเราชาวใต้ ขอให้มีความสุข รักของเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนที่จาก มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดมองในพี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จ้องขาดคนดูใจ ครับขอบคุณครับ